มาจอดตรงนี้ก่อนครับจอดตรงนี้ก่อน เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นนะแต่พร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับ
มั่นใจไหมล่ะ
มั่นใจครับ
มั่นใจงั้นเอาเลยไหมล่ะ
เอาเลยครับ
อ่ะมาดูพวกเราพร้อมนะเอาไปเลยเย้เย้
พร้อมครับ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อบอลนะครับสิทธิพงษ์รัตนพงศ์นะครับ
คุณบอลอายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบเจ็ดครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นคุณครูสอนโยคะครับ
ทำไมถึงอยากมาที่นี่คะ
ผมเคยมีโอกาสได้แข่งโยคะนะครับแล้วก็เจออุปสรรคเยอะมากครับแล้วรู้สึกว่า กว่าจะผ่านไปได้แล้วมันหนักถึงขนาดจนเกือบตายตอนนั้นเพราะว่าเราใช้ร่างกายเยอะมากครับตะคริวกินทั้งตัวครับแล้วก็เกือบตายก็รอดชีวิตมาได้แล้วลืมคิดไปว่าการแข่งขันมันไม่ใช่ชนะคนอื่นมันแข่งกับตัวเอง
อย่างที่อินเดียเนี่ยก็มีการแข่งขันโยคะแต่เป็นโยคะแบบว่าเหมือนเป็น traditional โยคะอะครับก็คือมีท่าบังคับมีท่าที่เราเลือกมาก็เป็นโยคะนิ่งๆมีกำหนดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาโยคะมาโชว์ที่เวทีนี้อาจจะดูแบบว่าไม่เข้ากันหรือว่าดูแบบว่าอาจจะเบสิกไปหรือเปล่า ก็เลยคิดโชว์ที่มันดูแบบว่า ไม่ปกติไม่ธรรมดาก็คือมีการใช้เพลงประกอบแล้วก็มีการเลือกท่าแล้วมาร้อยเรียงให้มันมีการต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับประกอบเพลงที่เราเลือกมา
เต็มที่นะคะเชิญค่ะ
ครับผม
อือหือ เบนเชื่อว่าคนที่ลุ้นที่สุดคือพี่แม่
มากอ่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เราก็เล่นโยคะเหมือนกันแต่เราก็โหเทียบไม่เท่าคุณบอลหรอกนะคะแล้วก็เรารู้เลยว่าท่าทุกท่ามันคือท่าโยคะแต่สิ่งที่คุณบอลทำก็คือ การเอาท่าแต่ละท่ามาทำอย่างต่อเนื่องกันแล้วให้มัน smooth และสอดคล้องกันมันเหมือนจนเป็นการเต้นจนเหมือนเป็นจินตลีลา แล้วท่าแต่ละท่ามันทำสุดจริงๆอ่ะคุณเรารู้เลยว่าท่าแต่ละท่ามันใช้ความ แข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นตัวขนาดไหนชื่นชมมากๆค่ะ
พี่ก็เคยเรียนโยคะอยู่ชอบท่านั้นมากที่สุดเลยเขามีที่ <coughs> มีท่าหนึ่งที่เขาเรียกว่า เขาเอาไว้ตอนที่พักผ่อนน่ะเขาเรียกว่าท่าศพ
ท่าศพ
อ่าชอบท่านั้นมากที่สุด
จ้ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่คะนอนเฉย
เพราะมันไม่เหนื่อย คือมันนอนตายเฉยๆอะนะอันนี้เป็นความยอดเยี่ยมที่เพิ่งเคยเห็นกับตาวันนี้เองของการเล่นโยคะขอชื่นชมจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ๆเบนคะ
เอ่อคุณบอลตอนแรกที่คุณบอลบอกว่าจะมาโยคะผมคิดอยู่ในใจว่าผมต้องเบื่อแน่นอนครับ แต่ว่าเมื่อคุณบอลเริ่มแสดงเมื่อดนตรีมาเมื่อเมื่อคุณบอลเริ่มที่จะทำเนี่ยทุกอย่างมันคือ entertain นะครับ ผมดูได้เพลิดเพลินจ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 บโชว์ สวยงามมากครับ
ตอนแรกเบนคิดเหมือน เหมือนเบนเลยพอมันมาทำมันก็เหมือนเป็นเหมือนที่พี่แม่พูดคือมันเอาท่าโยคะทุกท่ามาต่อกันซึ่งต้องบอกว่าเก่งมากแล้วก็มันต้องใช้สมาธิสูงมากตรงนี้ก็เป็นความชื่นชมจากพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดสินกันนะคะคุณบอลพี่แม่ก่อนเลยค่ะ
สุดยอดค่ะผ่านค่ะ
พี่ดีคะ
ผ่านครับ
เบนค่ะ
ผ่านครับ
สี่ผ่านเลยค่ะคุณบอล
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เขาตัวอ่อนมากเลยเนาะ
มากสิ โยคะนะแค่คิด
ยากมาก
แค่แบบว่าจิตหลุดไปนิดเดียวนะ ก็ล้มแล้วใช่
เลยฮะ คว่ำเลย
คือแม่งต้องอยู่กับแบบ
สมาธิดีเนาะ
ลมหายใจเท่านั้นเลยอะ
เก่งมาก
รู้สึกไง มันผ่านไปละ
ก็โล่งครับ <laughs> โล่งมากครับ
โล่งนะ เจอกันรอบหน้าครับไปครับ
ครับผม